สวัสดีครับวันนี้ผมพามาที่พิพิธภัณฑ์รถนะครับ อยู่ที่สวนนงนุชครับผม นี่ครับ ชมบรรยากาศครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่ชมได้ฟรีครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้ทะเบียนกรุงเทพครับผม ไป ฮัมเมอร์ ดูครับโอ้ยแต่ละคันครับผม คือใหญ่มากครับ ทะเบียนนี่คือทะเบียนประมูลมาทั้งนั้นเลยนะครับ ดูคันต่อไปครับผม นี่ทะเบียน55ครับผม55ครับ นี่ครับมา เนี่ยถ้าเข้าไปดูข้างในแบบไปดูข้างในได้โคตรแจ่มเลยครับทุกคน ดูครับแต่ละคันนี่โอ้โห แบบ
พี่อาตรงไหนวะ
ดูแล้ว โคตรเฟี้ยว นี่โอ้โหดูครับแต่ละคันนี่โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะ เนี่ย เป็นห้องแอร์นะครับตรงนี้ก็คือเย็นมาก แบบเดินดูได้สบายสบายครับแต่ละคัน อันนี้แค่ฝั่งขวานะครับที่เรามาเดินนะครับเดี๋ยวจะมีฝั่งซ้ายอีกครับโอ้โหเยอะเลย นี่โอ้โห โคตรเฟี้ยวอยากแจ๋วเลย นี่ ดูครับคันนี้โอ้โหคันนี้สวยมากครับ โลฟาสผม แต่งแบบ ขอไปดูรายละเอียดหน่อยนะครับ แบบ เงาอ่ะเงาทั้งคันเลยอ่ะครับเงาวับเลย ต้องอย่างนี้ดีครับ เนี่ยไปต่อครับผม ดูครับแต่ละคันนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ล้อแบ็คโฮครับผม ล้อคล้ายๆกับล้อแบ็คโฮครับดูใกล้ๆครับ ดูล้อครับดูล้อ นี่ครับ โอ้โหอันนี้สำหรับสายป่าโดยเฉพาะเลยครับ อันนี้เป็นของค่าย Ford Ranger นะครับผม ดู แต่ละคันนี้คือมีทะเบียนกันหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาฝั่งซ้ายกันนะครับผม เมื่อกี้เป็นฝั่งขวาแล้วครับ นี่เรามาดูฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยโอ้โหยางแจ่มเลย เอาไปขับอยู่มาบยางพรสักคันนะครับ อย่างจ้าบเลยอ่ะ โอ้โหดูครับดูแต่ละคันครับผม ดูครับดูโอ้โห เดี๋ยวพาไปดูทีละคันแล้วกันนะครับ แต่เขาไม่ให้เข้าไปนะครับคือมีแผงกั้นไว้ครับห้ามเข้าไปนะครับ เราก็จะดูอยู่นี่นะครับ นี่ดูคันนี้ครับโอ้โหต่ำมาก โคตรต่ำนะครับ เนี่ย โอ้โหยังเท่เลย ได้ทีคันนี่โอ้โหเท่น่าดูเลยนะผมว่า โอ้ย คันนี้ครับผมโอ้โห ชุบทองมาหรือเปล่าครับหรือว่าติดสติ๊กเกอร์นะครับหรือว่าเคลือบทองมาครับ อย่างเจ้าเลย ต่ำมากครับดูนี่อันนี้คือ นี่ ป้ายกั้นนะครับห้ามเข้าคือต่ำแล้ว แต่รถต่ำกว่าครับโอ้โหโคตรต่ำเลยอ่ะเหมือนนอนขับรถเลยถ้าขี่คันนี้ ดูคันนี้ คันนี้เห็นแต่ในทีวีครับผมเห็นแต่ในภาพยนตร์ ดูโอ้โห เหมือนน้ำฟ้าเลย ไปดูบิ๊กของเราครับพี่บิ๊กของเรา เดี๋ยวจะพาไปดูพี่บิ๊กของเรานะครับ เนี่ย แต่ละคันดูพี่น้องดูครับผม แต่ละค่ายของเรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะ นี่อันนี้คิดว่าบิ๊กแล้วไม่บิ๊กพอครับดูพี่บิ๊กของเราครับ นี่ระดับกล้องอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับโอ้โหคันนี้มันจะสูงแค่ไหน โคตรสูงอ่ะ โคตรสูงเลยดูนี่ซูมออกครับ นี่คือกล้องเลนส์วายนะครับ แบบโคตรใหญ่เลยอ่ะโอ้โห ดูครับ โอ้โหสุดยอดจริง หมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูแถวกลางกันนะครับดูแถวกลางกัน นี่ครับแถวกลางก็คือมินิครับผม โฟล์คครับผม โฟล์คสวาเกนครับผม เนี่ยอย่างแจ่มเลยครับพี่น้องโอ้โหแบบ มันน่ารักจริง น่ารักจริงครับผม ดู แล้วดูคันนี้ครับ ดูคันนี้คือ แบบ โอ้โห แบบ ดูคันนี้ครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลย โคตรเฟี้ยวเลยครับ โอ้ อย่างจ๊าบอ่ะ ดู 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 เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหน้าครับ มันเป็น เฮ้ย อ๋อ นี่เป็นข้อต่อ อ๋อ ข้างหน้ามันอยู่ตรงนี้ โอ้ย ผมนึกว่าตรงนั้นเป็นข้างหน้านะครับ อันนั้นไม่ใช่ข้างหน้านะครับ ก็คือข้างหน้ามันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือข้างหน้านะครับ อันนี้คือข้างหน้าครับผม แต่ต่อพ่วงครับ ต่อพ่วงข้างหลังด้วย ดูครับทุกคน นี่ครับ ต่อพ่วงข้างหลังครับผม นี่ นี่ แจ๋วไปเลย อย่างเฟี้ยวครับ เนี่ย โอ้โห อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ เป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพที่ประกวดนะครับ เป็นรูปภาพที่ประกวด นี่ โอ้ ดูครับ อื้อหือ ดู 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 ดูครับ ดูครับ สวยงามมากครับ แต่ละภาพครับผม แต่ละภาพนี้คือได้รางวัลกันทุกภาพนะครับ เนี่ย เนี่ย ขอพาไปดูภาพก่อนนะครับ เอา นี่ สุดยอดจริงเลยครับผม โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเจอกันใหม่ครับ